ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
เริ่มแล้วมหาสงกรานต์วันไหล สืบสานประเพณีไทย ขอเชิญร่วมงานสงกรานต์วัดห้วงหิน ประจำปี 2564 จัดงาน 19-21 เมษายนนี้ ณ วัดห้วงหิน ตำบลชะกบก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ในงานมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลฉลองปีใหม่ไทย ปิดทองหลวงพ่อดำ ปิดทองพระพุทธโสธร ปิดทองหลวงพ่อโต หลวงพ่อทัด และหลวงพ่อลื่น พร้อมปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลอง และกองการกุศลต่างๆของทางวัด
เราเล่นสงกรานต์
เอ้ามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
กำหนดการ 19 เมษายนเวลา 10 นาฬิกา ฉลองพระประธานอุโบสถ จากนั้นเวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ วันที่ 20 เมษายน เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป ร่วมสงกรานต์วันไหลทำบุญสรงน้ำพระ ก่อพระทราย เพื่อความเป็นสิริมงคล วันที่ 21 เมษายน เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป เชิญร่วมทอดผ้าป่าสี่ทิศ ตลอดงานมีการแสดงทางวัฒนธรรม การแสดงของเหล่านักเรียน จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วงหิน พร้อมด้วยการแสดงของนักเรียนโรงเรียนวัดห้วงหิน
สงกรานต์สงกรานต์บ้านนา สนุกเฮฮากลับมาบ้านเรา ประเพณีไทยนานมา อาบน้ำอาบท่าคนแก่คนเฒ่า
รอดไม่ได้สงกรานต์ปีนี้มาร่วมสร้างบุญ ร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์วันไหล 19-21 เมษายนนี้ ร่วมสงกรานต์ประจำปี 2564 ณ วัดห้วงหิน ตำบลชะกบก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง
หนุ่มสาวได้มาพบกัน สาดน้ำเล่นกัน รื่นเริงสุขใจ สงกรานต์ละปีใหม่ของไทย สงกรานต์ละปีใหม่ของไทย รักษาเอาไว้ อย่าลืมเรื่องราว